มวันอาสาฬหะจันทร์เพ็ญเด่นงาม จักแห่งธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดง ไตรสิกขาได้ปรากฏเป็นบทสอน พึงสังวรบาทวิถีมีสามแพร่ง อริยสัจสี่พระสากยมุนีทรงชี้แจง สารนาถคือออฟฟิศแห่งแรกปฐมของบรมศาสดา เชิญสาธุชนทั้งหลายพึงได้สมาทานการเจริญภาวนา เพื่อเป็นการบูชาอย่างสูงสุดในพระพุทธศาสนา โดยว่าตามดังนี้ อิมาหัง
มหัง
ภันเตภควา
ภันเตภควา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจัชชามิ
ปริชัชชามิ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
จะตั้งใจปฏิบัติ
จะตั้งใจปฏิบัติ
เจริญจิตตภาวนา
เจริญจิตตภาวนา
เป็นเวลา 11 นาที
เป็นเวลา 11 นาที
ณ กาลบัดนี้เทอญ
ณ กาลบัดนี้เทอญ
เชิญทุกท่านจัดท่านั่งของตนเองนะ